คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็กราบสวัสดีพี่น้องอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มาถึงคลิป 2 โค้งสุดท้าย 2 ตัวล่างตรงๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ 2 โค้งสุดท้าย 2 ตัวล่างตรงๆเนาะ วันนี้ก็จากที่เมื่อวานจากชุดที่เมื่อวันก่อน ผมให้ไป 25 หาง สถิติเยอะเสมอไปนะครับ ผมย้ำเสมอเนาะ จาก 25 ก็จะมาเหลือ 15 นะครับ 15 แล้วผมก็จะฟันให้แต่ตัวเด่นๆ 9 หางนะพี่น้องนะ จะให้เน้นตัวเด่นๆเนาะ จาก 25 มาเหลือ 15 ก็ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ เด่นตัวแรกก็จะมีหลัก 2 ก็จะมี 20 23 25 26 นะครับ แล้วก็จะมี 28 นี่แหละครับ 20 23 25 26 28 แล้วก็จะมีหลัก 5 ก็จะเป็น 50 53 55 56 58 นี่ครับ แล้วก็จะมีหลัก 8 ทั้งหมดก็จะมี 15 หาง จะมี 80 83 85 86 แล้วก็จะเป็น 88 นะครับ นี่ครับ จะมีอยู่ 15 หาง ใครชอบก็เลือกเอานะพี่น้องนะ แล้วชุดที่ผมจะให้ฟันนี่ก็จะไม่เยอะ มีอยู่ 9 หางนะครับ ก็จะมีหลัก 1 13 15 5 18 นี่หลัก 3 หลัก 1 นะครับ แล้วหลัก 2 ก็จะมี 2 3 2 5 แล้วก็เป็น 2 8 นี่แหละครับ หลัก 2 แล้วก็จะมีหลักที่เพิ่มมานะครับพี่น้องนะ อยากให้กันหลัก 6 ด้วย ก็จะมี 63 65 68 อย่าไปงงนะครับหลัก 6 ตัวนี้ เพราะว่าเขาอยู่ในสถิติที่ 25 หางนะครับ 6 ตัวนี้เขาไม่ได้ติดดับเนาะ เขาไม่ได้ติดดับติดอะไรผมก็เลยให้หลัก 6 มาก็จะมีแค่นี้หลัก 6 หลัก 6 ก็จะมี 63 65 68 นะพี่น้องนะ ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าใครชอบหลัก 6 นี่ก็สวยนะพี่น้อง ก็จะมีเพิ่มข้างบนให้อีก 2 ตัว 60 กับ 66 นะครับ นี่ครับผมเพิ่มให้ตัวเด่นข้างบนนะ ถ้าใครชอบก็ตามได้นะ ก็จะเป็น 15 16 17 หาง ไม่อยากให้ทิ้งนะ ถ้าใครชอบหลัก 6 แต่ถ้าใครชอบตัวเด่นก็ตามตัวฟันก็ตามข้างล่างนะพี่น้องนะ ตัวฟัน ผมอยากให้เน้นๆตัวที่เคยออกไปแล้วนะครับ เพราะว่ารัฐบาลไทยเขาชอบมาตัวซ้ำๆ ตัว 23 25 65 18 15 นี่แหละครับก็จะมีอยู่ประมาณ 5 หาง ที่อยากให้เน้นๆตัวฟันนะพี่น้องเนาะก็จะประมาณนี้ครับโค้งสุดท้ายของ 2 ตัวล่างตรงๆ ถ้าใครชอบชุดที่อยู่ข้างบนนี้ก็เลือกเอานะพี่น้อง มันแล้วแต่บุญวาสนานะครับ ผมก็ย้ำเสมอนะครับ บางคนเข้ามาแล้วก็เลือกเอาแต่ตัวฟันที่ผมฟันให้ อันนี้ผมก็ไม่รับประกันว่ามันจะเข้าตัวฟันหรือตัวเด่น เพราะว่าถ้าแอดรู้ขนาดนั้นแอดก็รวยไปแล้วครับพี่น้อง อันนี้มันก็ต้องใส่อาศัยดวงแล้วก็บุญวาสนานะครับ เพราะว่าตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดนะครับ อันนี้ก็ต้องย้ำเสมอนะพี่น้องนะ คนที่เข้ามาติดตามชมใหม่ แอดก็ยอมรับว่ามันเยอะจริงๆครับ เลขสถิติเนี่ยมันเยอะนะ เลขปักหลักเนี่ย แต่นี่ผมก็คิดคำนวณออกมาให้แล้ว ผมคัดแต่ตัวนี่มาให้แล้วก็อยู่ประมาณนี้ ยังไงก็ขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง ก็ขออย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ ก็ขอให้รวยๆกันวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ก็รวยๆกันทุกคนนะครับ ก็ขอให้มั่งมีเงินทองนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ ก็สวัสดีทุกๆคนครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ